Welcome to กาญจนบุรี เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่กาญจนบุรีแล้วนะครับ เราก็จะไปที่น้ำตกไทรโยกน้อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด เราก็เลยมาเล่นน้ำช่ำๆหัวใจ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าน้ำตกไทรโยกน้อยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนสภาพหัวตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันครับ นี่นะครับ เราก็ได้ที่นั่งจับจองกันตรงนี้นะครับ ตอนกลางน้ำเราก็เดินลุยมานะครับ
มึงให้ลุงเขา
ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงน้ำตกที่เป็นแบบไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ นี่ ไอ้ครับ เป็นตากล้องส่วนตัวตากล้องส่วนตัว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเราถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป insert ทีหลัง ซึ่งอากาศดีมากแล้วก็เย็นมากทุกคนแล้วแบบมีฝนตกนิดนึงแต่ว่า คือ happy มากก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำแบบจริงจังละเข้าไปเจอกันครับบ๊ายบาย ตอนนี้เราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า เราจะไปไหนต่อว่าการมีที่ไหนน่าเที่ยวอีกเราก็จะไปกันแต่ว่า คือตอนนี้หาอยู่
หนูกุ้งปั๊บปะ
ไม่รู้จะเจอไหมก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะตอนนี้เราก็ซื้อ หม่าล่ามากินนี่ ก็เดี๋ยว เราขอไป enjoy eating แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถแล้วก็โบะหน้าหน่อยให้มันแบบ เย็นกริบเนาะเดี๋ยวจะไปไหนต่อเราก็ว่ากัน เรากำลังนั่งรถกลับนะครับ แล้วก็ enjoy eating กันอยู่ข้างหลัง ซึ่งจะบอกเลยว่า ไม่เคยรู้สึกว่าข้างหลังแน่นขนาดนี้มาก่อน <laughs> รู้สึกว่าข้างหลังแน่นมาก ด้วยขนาดไซส์ตัวแล้วของที่มันเยอะขึ้นซึ่งตอนนี้ก็เลยอยู่กลางเขา เดี๋ยวเราก็จะต้องขับลงเขาไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราน่าจะแวะที่ไหน สักที่หนึ่งที่คิดอยู่ วัดไร่ขิงใช่ ลืมแล้วพูดเมื่อกี้นั่นแหละ
หัวอะไรวะนี่ ฮะ นี่ต้นอะไรวะนี่
ไม่รู้อะ
ว่านเหรอไม่รู้
บอนไซ
ลูกไม้อะไร
เจอกัน
ไม่ผัด
เรามาถึง วัดไร่ขิง แล้วมันแรงมากตอนนี้ก็มีแบบว่า ชิมช็อปไทยหรือเปล่าอะไรสักอย่างที่อ่านข้างหน้านี่แหละ แล้วก็มาเดินจับจ่ายใช้สอยเงินถึงแม้ว่าเงินเราไม่ค่อยมีนะ เราไปดูกันว่า เราจะได้อะไรกลับไปกินบ้าง ชีวิตมีแต่เรื่องกินจริงๆ เดี๋ยวไปเจอกันฮะแล้วจะถ่ายอินเสิร์ต ของต่างๆนานาให้ดูนะ ไปเลยเย้ นั่นแหละทุกคนของก็ไม่ได้มีเยอะมากไปแบบแกล้งๆให้เดินเล่นๆนะเราก็จะกลับบ้านละ เราจะกลับบ้านละเพราะดูฝน ก็เกียมละเกียมค่าเราละ งั้นเราก็กลับบ้านกันดีกว่าเนาะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือจะไม่ชอบก็ได้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะเพราะว่าเรานะ จะเริ่มกลับมาทำแบบจริงจังจริงใจแล้วก็โดนจังโดนใจแล้ว นะ มันอาจจะเยอะบ้างยาวบ้างสั้นบ้างก็ดูไปเถอะนะ ช่วงนี้ก็แอบแบบงานมันเยอะไงก็ไปทำอะไรแก้เครียดหน่อย ก็เดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบาย